สวัสดีครับ พบกับโน้ต J S Racingwheels ครับ อี พี นี้ครับ ผมจะพามาชมบรรยากาศใน หนึ่ง วันที่ Jsracingwheels เราทำอะไรกันบ้างนะครับ แต่บอกก่อนนะครับ ก็ซิปบอกก่อนนะครับ วันนี้ฮะ เป็นคิวนัดหมายของเจ้า Toyota Fortuner ทั้งวันครับ แต่ว่าจะมีงานคันไหนแทรกเข้ามาเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ วันนี้ หนึ่ง วันอยู่กับผมแน่นอนดูให้จบครับ มันแน่นอนฮะ อ่ะเริ่มก่อนเลยครับ นี่ข้างหลังผมเลยข้างหลังผมเลยครับ LEGENDER คันนี้ฮะ LEGENDER คันนี้ครับ มาอัปเกรดระบบเบรกระบบช่วงล่างชุดใหญ่ไฟกระพริบครับอ่ะเอาคันนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะโช้ค Profender Tune Series ครับ Two Way โหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วสูตร เจ เอส ครับ ชุดเบรกครับ อุปกรณ์ครบเซตครับคาเยนหน้าหลังหน้าหก pot หลังสี่ pot ครับ อุปกรณ์ จำเป็นสำหรับรถโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วสูตรสำนัก เจ เอส นะครับผม ปีกนกปรับองศาสั้นลูกหมากกันโคลงปรับองศาครับ ตัวนี้ฮะใส่แล้วการขับขี่ดีขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่นะฮะ ก็มาเพิ่มเติมกันได้นะครับผมสำหรับเจ้าอุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะตัวนี้นะครับผม อ่ะคันแรกนะครับ วันนี้ผมอยู่โซนเก่าก่อนไอ้โซนใหม่วันนี้อยู่โซนใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าที่ร้าน เจ เอส มีอะไรจัดจำหน่ายบ้างนะครับอ่ะโซนแรกไปครับ วันนี้ฝนตกด้วย โอ้ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงฮะ มาวันนี้คิวนัดหมายเนี่ย เอาใจมิตรรักแฟนเพลง Fortuner LEGENDER นะฮะ วันนี้ก็เลยทำคลิปยาวๆไป เรียวๆไปนะฮะฝนตกด้วย มา ไปอีกโซนนะฮะอ่ะนี่ก็ยังเอายางลงครับ เพิ่มเติมครับอ่าของมาลงเพิ่มเติมครับ นี่นะฮะโอเคด้านนี้ต่อฮะ กับเจ้า LEGENDER คันนี้ครับ อัปเกรดชุดเบรกใหม่หน้าหลังครับคันนี้ก็เช่นเคยครับเบรกคาเยนหน้าหลังครับเห็นไหมครับ เบรกตัวนี้ฮะสำหรับเจ้า LEGENDER ใครใช้แล้วเคยสัมผัสแล้วจะชื่นชอบติดใจอย่างแน่นอนนะครับสัมผัสที่นุ่มเท้าเบรกดีนะครับกับเจ้าเบรกคาเยนหน้าหลังอุปกรณ์ครบเซตนะฮะ คันนี้มีเพิ่มเติมด้วยนี่คันนี้เขาใส่ช่วงล่างล้อยางกับทางผมไปแล้ววันนี้มาเพิ่มเติมอุปกรณ์ครับ มาดู วันนี้เพิ่มเติมอุปกรณ์ครับ ปีกนกวันนี้จะเปลี่ยนด้วยนะครับปีกนกเปลี่ยนด้วยนะฮะแล้วก็ลูกหมากกันโคลงปรับองศาใส่เข้าไปเรียบร้อยนะฮะ เอ ด้านหลังลูกหมากกันโคลงใส่ไปแล้วเช่นเดียวกันครับผมปรับองศาครับเพราะว่ารถโหลดองศา กันโคลงจะเปลี่ยนไปนะครับใส่ตัวนี้เพื่อให้องศากันโคลงใช้งานได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่นะครับก็ยังใช้งานได้ปกติไม่เกิดปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้ง กันโคลงอ่าลูกหมากกันโคลงแล้วก็ปีกนกปรับองศาตัวนี้สำหรับใครที่ยังไม่ใส่ไม่ต้องตกใจนะครับไม่เป็นไรครับใช้ได้ปกติฮะแต่ใส่เพียงเพื่ออยากให้มันขับขี่ดีขึ้น ขับสนุกมากยิ่งขึ้นเรียกง่ายๆว่าอัปเกรดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับก็มาใส่เพิ่มเติมได้นะครับผม ต่อเนื่องครับ คันนี้ฮะ LEGENDER อีกแล้ว นี่ LEGENDER มาอีกแล้วคันนี้คันนี้จัดชุดใหญ่ไปแล้วครับเพราะว่ามีโลโก้ เจ เอส ยืนยันการันตีอยู่ว่าคันนี้จัดของจากทาง เจ เอส ไปครับล้อยางเบรกคันนี้ก็ไปแล้วนะฮะวันนี้มาเติมอะไรเดี๋ยวไปดูหน่อยดูทีมงานหน่อย ทีมงานครับคันนี้อะไรบ้างครับเนี่ย
โชว์ครับพี่
อ๋อมาเติมโช้คครับ
ช่วงเดียวใช่
โอ้โห
ทูนซีรีส์
ทูซีรีส์ครับมา ไม่ใช่ของคันป้ายแดงคันนี้นะครับของคันนี้ฮะของคันนี้ฮะของคันนี้ฮะเพราะคันนี้เขาชุดใหญ่ไปแล้วแล้วก็วันนี้มาเติมเบรก นะฮะ Two Series อีกแล้ว two way อีกแล้วออกอีกแล้วสุดยอดจริงๆครับเห็นไหมครับ วันนี้ฮะบอกเลยครับดูให้จบครับมันหยดแน่นอนนี่เจ้า เอ ที คันนี้มาให้ดู เอ ที คันนี้หน่อย คันนี้น่าจะจัดล้อยางนะน่าจะจัดล้อยางนะครับ กระสายเก๋งเราก็จัดให้ครับจัดให้ทุกแนวครับแต่วันนี้บอกก่อนว่าเอาใจมิตรรักแฟนเพลงเจ้า LEGENDER Fortuner หน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เรามี มีอะไรบ้างนะครับที่ เจ เอส มีนะฮะ ด้านนี้ฮะ โซนแรกครับ โซนล้อแบรนด์แท้พรีเมียมสำหรับรถญี่ปุ่นไซส์ใหญ่รถยุโรปนะครับเบนซ์ บี เอ็ม นะครับขอบ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับเพียบฮะ ใครที่ชอบล้อแนวหรูหรา นะฮะมาครับ เจ เอส มีนะฮะ วันนี้ถึงจะเอาใจ LEGENDER Fortuner แต่ก็จะพามาชมผลิตภัณฑ์ที่เรามีจัดจำหน่ายนะครับล้วนแต่คัดสรรมาอย่างดีครับผมบอกเลยแล้วทุกอย่างส่วนใหญ่ผมใช้เองในร้านด้วยนะฮะล้อแบรนด์ต่างๆครับเห็นไหมครับ อี บี เอส แท้นะครับ อ่ะโอเควันนี้บรรยากาศสดๆนะ ลงของครับโหเพียบเลยครับคุณหมีฮะ เยอะจริงๆครับ วันนี้เราลงของอีกฮะ ไม่พอขายครับไม่พอขายฮะ บอกตรงๆฮะไม่พอขายครับ เอ คันนี้คันไหนครับคุณโอ๊ตฮะ
ยาริสครับ
ยาริสเอทีฟ
ใช่ครับสอง
อ่ะ เน่ ล้อ performing ครับ นี่ลูกค้าเลือกอยู่ฮะ อ่ะ ผมพาไปดูข้างในขออนุญาตนะครับ อ่ะโซนด้านในครับก็จะมีท่อแต่งนะครับ เจ ที ซี นะครับ เอส เอส ซี เอช เค เอส นะฮะช่วงช่วงล่างนะครับ ล้อแบรนด์คุณภาพนะครับ โอ้มีทุกขนาดทุกไซส์เลยนะฮะผมพาดูรวมๆแล้วกันเนาะ พาดูรวมๆแล้วกันเนาะ นะฮะ นะครับ วันนี้เรามาแบบเรียวๆสดๆนะฮะ ยางครับเพียบฮะหลายแบรนด์นะฮะหลายไซส์หลายแบรนด์นะฮะ เนี่ยครับ ล้อครับขอบสิบแปดก็มีให้เลือกเยอะนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับกาแฟวันตินดื่มได้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นห้องรับรองของเรานะฮะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เปิดแอร์ครับเพราะว่าลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะมีแอร์ครับแต่ไม่ได้เปิดนะตอนนี้ นะฮะนั่งสบายครับนี่ฮะ นี่ ห้องน้ำในตัวครับห้องรับรองของเราครับโอเคมามาดูของกันต่อ ล้อครับสิบเจ็ด สี่ร้อย แนวออฟโรด นะฮะ เทียบครับ มีหลายแนวมากนะบอกเลยมาเถอะ ผมมีให้ท่านเลือกอย่างจุใจอย่างแน่นอนนะฮะหลายขนาดหลายแบบครับนะฮะล้อขอบสิบแปดขอบ ยี่สิบสำหรับพวกรถใหญ่หกรูก็มีให้เลือกอย่างมากมายนะฮะเห็นไหมครับเทียบเทียบเลยฮะ อ่ะแบรนด์ชั้นนำอีกแบรนด์หนึ่ง เอ็น เค Performance มีเกือบทุกลายครับผม นะครับ โอ้โหเรียกได้ว่า มาที่ผมอะรถอะไรก็ได้จบครับการันตีครับ นะครับเยอะฮะเยอะจริงๆ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบมาเถอะครับเดี๋ยวผมจัดให้โน้ต เจ เอส จัดให้แล้วก็ทีมงานนะฮะเราทีมงานเราพร้อมครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูโซนติดฟิล์มโซนติดฟิล์มของเราอีกโซนหนึ่งนะฮะ โอเค วันนี้ฝนตกครับค่อนข้างทำงานลำบากครับต้องบอกอย่างนี้ฮะฝนตกเนี่ยทำงานอาจจะล่าช้ากว่าเดิมสักชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่ามันต้องลองรถลองรถก็ต้องใช้ ความเร็วไม่ได้เยอะแล้วก็ต้องลอง ระยะทางมากหน่อยนะฮะเพราะความเร็วมันไม่ถึงมันต้อง run-in อย่างเช่นระบบเบรกระบบช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคอะมาโซนนี้ครับโซนนี้ก็กำลังสนุกกันเลยครับ หรือเลยฮะ โซนนี้ก็จะเป็นโซน โซน garage นะฮะโซนนี้เป็นโซน garage นะครับก็เจ้าใครที่แต่ง บี เอ็ม นะครับมาครับเราก็จะมี บี เอ็ม Series สี่ที่ผมใช้อยู่ครับตกแต่งให้ดูเป็นต้นอย่างอ่ะตต้นแบบให้ดูนะฮะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมเห็นไหมฮะ รถทุกคันนะครับล้วนแต่มีหน้าที่ของตัวเองนะฮะ ไว้ป้ายยายลูกค้า อ่ะมาด้านนี้ ห้องติดฟิล์มนะครับ อ่ามาโซนนี้ฮะโซนนี้เปิดแอร์ให้เจ้ากบอยู่ ฟิล์มครับฟิล์มคุณภาพจากเบาฟุ้งครับตัวนี้ครับ เลือกค่าความเข้ม นะครับได้ทุกสีนะครับผมจะเป็นส่วนใหญ่ผมจะเน้นขายเป็นตัวแอนตาร์กติกานะครับตัว double ceramic ตัวนี้ แพงหน่อยแต่จบนะครับเย็นนะครับไม่ร้อนผมจะใช้ฟิล์มใสทุกคันนะครับไม่ร้อนนะฮะใครที่กลัวร้อน นะครับลองมาใช้แบรนด์บาวฟุ้งครับแพงหน่อยแต่จบครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับติดฟิล์มใสกันรอยนะครับสำหรับเจ้ารถ ทุกท่านที่ต้องการไม่อยากให้หน้ารถแบบนี้เป็นรอยเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดจะเจอสะเก็ดหิน นะฮะก็จะมีฟิล์มใสกันรอยจากบาวฟุ้งเหมือนกันอย่างคันนี้เจ้ากบผมก็ติดไปเรียบร้อย ให้ดูความเงาครับติดเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูครับนี่อันนี้ไม่ได้ติดนะอันนี้ไม่ได้ติดนี่ติดที่ตัวกันชนหน้านะครับเห็นไหมครับดูลำไฟครับ กับเจ้าไฟหน้านะครับผมโอเค ล้อครับแบรนด์คุณภาพจาก Red Force ครับแล้วก็เบรกแบรนด์ต่างๆนะครับที่ เจ เอส มีจัดจำหน่ายนะฮะโอเคอันนี้เป็นช่วงครึ่งเช้าเป็นช่วงเช้ายังยังไม่ได้ครึ่งเช้าอยู่สิบโมงนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาชมทั้งวันนะครับผมโอเครอชมครับ เสร็จหนึ่งคันครับผม LEGENDER ที่ใส่เบรกแต่ไม่ใช่คันที่อยู่ข้างหลังผมครับ คันนี้ครับ อ่าเราก็ต้องถ่ายรูปก่อนนะฮะ ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปผลงานนิดนึงครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเอารถไปลองขับนะครับลอง test นะครับผมสำหรับเจ้า LEGENDER คันแรกคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ฮะ กำลังบรรเลงอยู่ครับกำลังบรรเลงอยู่ฮะ ชุดช่วงล่าง ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะฮะขาดปีกนกยังไม่ได้ใส่นะครับคันนี้ เป็นไงครับตอนนี้ลองเป็นไงครับติดเบรกไหมไอติดล้อไหมคันนี้เขาประสงค์จะใช้ล้อเดิม นะฮะ
ข้างหลังไม่ติดครับ
เสียวนะครับเสียวนิดนึงฮะ ใช้เบรกซิ่งแต่เป็นล้อเดิมเจ้า LEGENDER โอ้โห ฟิตดีจังเลยฟิตดีจังเลย โอเค โอเคเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปลองก่อนนะครับคันนี้เห็นนะ ใส่เรียบร้อยแล้วฮะ ชุดเบรก กับเจ้าชุดปีกนกนะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ลูกหมากกันโคลงปรับองศา ด้านหน้า นะครับใส่เข้าไปหมดแล้วครับโอเค เอ๊ะแล้วเราก็จะเอารถไปลองกัน ผม ลองเองเช่นเคยฮะ นะฮะก็ส่วนใหญ่ครับรถที่เป็นงานหนักๆเรียกว่างานชุดใหญ่นะครับ งานที่ต้องรับผิดชอบสูง นะครับอย่างเช่นเบรก นะฮะผมจะลองเอง นะครับถ้าผมไม่ได้ลองก็จะเป็นอาจารย์เก๋นะฮะที่เราต้องเป็นคนต้องลองแทนผมนะครับหรือว่าจะเป็นคุณออฟไป เราไปลองรถกัน โอเค ตอนนี้ผมไม่ลองรถร่วมกับลูกค้านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ฮะ เพราะว่า ลดการสัมผัสลดการหายใจร่วมกันในพื้นที่อย่างนี้เนี่ย เป็นพื้นที่แอร์อย่างเงี้ย นะฮะ โอเค ฝนตกด้วย ลองรถค่อนข้างจะลำบาก แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ โอเคนะ เดี๋ยวพบกันในคันต่อไป เดี๋ยวขอแอปพูฟงานเจ้า LEGENDER ที่มาอัปเกรดชุดเบรก แล้วก็ชุดปีกนก ปรับองศา ลูกหมากกันโคลง ปรับระดับหน้าหลังนะครับผมคันนี้นะฮะ โอเคนะครับ คันแรกฮะ ผ่านครับ ผ่านฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปรีเช็คความเรียบร้อย อีกขั้นตอนครับผม หน้าร้านครับ อ่า เริ่มเบาแล้วครับ ตอนนี้ อ่ะ คันนี้ผ่านนะครับ หนึ่งคันผ่านไป คันต่อไปเดี๋ยวผมต้องไปลองก็คือ LEGENDER อัปเกรดช่วงล่าง นะครับ ใส่ Tune Series โอเค เดี๋ยวรถขึ้นเช็คความเรียบร้อยของคันนี้ก่อน
อีก อีกครับอีก ก็
โอเค คันนี้ผ่าน perfect เช็คความเรียบร้อย ของระบบทั้งหมด นะครับ เนี่ยฮะ เรียบร้อยหมดแล้วครับคันนี้ อ่า ขับเสร็จแล้วก็ต้องมา เช็คน็อตไล่น็อตทุกตัวนะครับ ไล่น็อตใหม่ทุกตัว เพื่อความชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับเจ้า LEGENDER คันนี้ นะฮะ หนึ่งคันผ่านไป คันต่อไป คันนี้ ส่วนสูงได้ยัง
กำลังวัด
กำลังวัดส่วนสูง คัน คันนี้นะครับ ล้อยางโช้คเบรกกับเราไปแล้ว วันนี้มาเติมช่วงล่างทูนซีรีส์ นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปลอง นะครับ คันต่อไป ให้ดูเลย คันที่สอง นี่วัดอยู่ครับ วัดเช็คส่วนสูงครับ Fortuner น่าจะต้องเตี้ยกว่าหลังนะครับ ไม่ต้องเสมอกันนะฮะ นะครับ อ่า ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วคันนี้ วันนี้เจ้า Civic คันนี้มาทำอะไรมาเปลี่ยนยาง อ่า คันนี้เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้น โอเค วันนี้ต้องบอกครับ ทำงานยากครับ ฝนตกฮะ โห ค่อนข้างจะ ทุลักทุเลนิดนึงครับ ฝนตกนี่เราลองรถจะลำบากจริงๆ อ่า คันนี้ช่วงล่างเขาก็ใส่กับเราไปแล้วนะครับ ทุกอย่าง คันนี้ full step จากเราครับ วันนี้ก็มาเพิ่มระบบเบรก ให้ดูครับ ดูขานะฮะ เมื่อกี้ลุยโคลนมาเลอะนะฮะ นะครับ สายเบรก ถูกติดตั้งเข้าไปอย่างเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าท่านนี้นะฮะ แขนปีกนก นะครับ ขับรอบเดียวเก่าเลย <laughs> เพราะว่า เพราะว่าขี้โคลนมันเยอะครับฝนมันตกครับลูกหมากปรับองศาชิ้นนี้นะมืดหน่อยนะฮะโอเค เดี๋ยวก่อนนะเรามาดูส่วนสูงใน LEGENDER คันนี้กันก่อน หน้า หน้าขวาโอเคเจ็ดห้าเอาหน้าลง เอาหน้าลงสักประมาณห้ามิล นะครับเอาหน้าลงหน่อยอ่าเดี๋ยวเราจะดูส่วนสูงคันนี้นะครับ หน้ามันลอยไปนิดนึงเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเซตส่วนสูงก่อนโอเคเดี๋ยวผมเซตส่วนสูงคันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปลองขับคัน LEGENDER โช้ค Tune Series กันนะครับรอชมครับ ต่อเนื่องครับผม LEGENDER คันที่สองที่อัปเกรดช่วงล่างชุดใหม่ครับเดี๋ยวผมจะต้อง ขึ้นไปลองรถนะครับผมนี่อยู่ข้างหลังเราครับไปไปดูกัน แว็บมา Civic เอฟ อี ล้อยางสปริงโหลดอ่า Fortuner คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องลองโช้คครับ Tune Series ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกัน โอ้แก้วน้ำ เกือบหกครับแก้วน้ำ มันอยู่ Fortuner เนี่ยข้อเสียเลยบอกเลยนี่เวลาแก้วน้ำตั้งตรงนี้ใช่ป่ะเวลาขึ้นปั้งนี่นี่เข่าครับเข่าจะโดน ที่วางแก้วมันอยู่ตรงนี้มันมันไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วอ่ะไป ไปเถอะไปลองเลย มาครับ ลองช่วงล่าง Tune Series สูตร Jsracingwheels ครับใน LEGENDER ครับคันที่สองของวันนี้ครับผม ต้องใช้ความเร็วครับ ใช้ความเร็วครับ ดูความนิ่งฮะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ฮะขึ้นสะพานอืดหน่อย สองจุดสี่ เนี่ยเวลาเจอทางชันจะเหนื่อยหน่อยไม่เหมือนเครื่อง สองจุดแปด นะครับถ้าเป็น สองจุดแปด เนี่ยกดจู๊ดเลย นะฮะ คันนี้ล้อขอบ ยี่สิบ ครับเลนโซ่ใส่กับทาง เจ เอส ไปนะครับเบรกคาเยนหน้าหลังติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยฮะใส่ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับวันนี้มาเติมช่วงล่างครับ Tune Series two way อ่า โอเค ลองไป สบายครับ สบายครับ ปกติเนี่ย LEGENDER หรือว่า Fortuner เนี่ยใช้ความเร็วสูงๆแบบนี้ถ้าเป็นช่วงล่างเดิมขับมือเดียวเหนื่อยแล้ว ต้องบอกอย่างนี้ฮะแต่วันนี้เราลองได้แค่ประมาณนี้จริงๆจริงๆอยากจะลองให้เต็มหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ว่าไม่ได้นะครับฝนตกด้วยนะครับหลายๆอย่างโอเคครับผม คันนี้ก็เป็นคันที่สองเดี๋ยวส่งงานครับผมลองขับ test เองนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะฮะ คือช่วงนี้เราไม่ได้ลองรถร่วมกับลูกค้านะครับต้องแจ้งกันไว้ก่อนเลยนะฮะแต่ผมจะเป็นคนลองให้เองนะฮะ ผมจะมีทีมงานที่ร้านจะมีทีมงานมีจันเอ๋ไอ้จันเก๋แล้วก็คุณออฟนะฮะ ที่มีประสบการณ์นะครับเวลารถงานแบบนี้ล้ออ่าโช้คเบรกนะครับวางใจได้เลยครับแม้ท่านไม่ได้มาลองรถร่วมกับเราแต่รถท่านมีมาตรฐานออกไปแน่นอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับร้านนะฮะเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบลูกค้านะครับผมเช็คความเรียบร้อยก็คืออะไรก็เหมือนเดิมครับสูตรของผมก็คือไล่น็อตใหม่ทุกตัวที่เราถอดมานะฮะเพื่อป้องกันการผิดพลาดให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ว่าได้นะครับผม Jsracingwheels ครับคุณภาพแน่นอนนะฮะ คันที่สามครับเจ้า LEGENDER ล้อเดิมคันนี้ที่จัดเบรกกับช่วงล่างทุนซีรีส์แล้วอุปกรณ์ปีกนกแล้วลูกหมากกันโคลงครบเซตครับไป เนี่ย รถล้อเดิมครับเป็นแนวทางครับสำหรับใครที่เป็นล้อเดิมแล้วอยากจะอัปเกรดเบรกใส่เบรกไคเยนจานสามแปดศูนย์ครับนี่ดูคันนี้เป็นตัวอย่างครับเบรกแดงมาเลยฮะอ่ะหักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อย นี่แหละครับโช้คทูซีรีส์ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับลูกหมาก กันโคลงปรับระดับครับอันนี้สีฟ้านะครับซึ่งการทำงานเหมือนสีเหลืองปกตินะครับแต่ว่าพอดีเปลี่ยนสี product เล็กน้อยฮะการทำงานเหมือนกันครับ คุณภาพเดียวกันนะครับปีกนกปรับองศาครับนี่ครับครบเซตใส่ไปแล้วอ่าตรงเลย นะฮะคันนี้โหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ โหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วครับสเต็ปสำนัก เจ เอส ครับเบรกหลังครับ ไทเยนเช่นเดียวกันครับเห็นไหมครับสีแดงสวยงามครับ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะต้องใส่อะแดปเตอร์นะครับล้อเดิมถ้าจะใส่เบรกต้องมีอะแดปเตอร์อีกหนึ่งชิ้นนะครับไม่งั้นติดคาลิเปอร์ครับ ไปดูครับ fitment ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไปลองขับครับคันนี้ฮะ ต้องลองขับลอง test ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันในรถแป๊บหนึ่งขอขึ้นรถก่อน ไป เอาละครับกับเจ้า LEGENDER คันที่สามนะครับ ลองกันอีกเช่นเคยครับ เหตุผลที่บางทีท่านโทรมาหาผมเบอร์ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้าแล้วไม่ได้รับสายเนี่ยแหละครับผมลองรถครับ ทุกวันครับที่อยู่ร้านก็จะทำงานอยู่อย่างนี้ฮะ ติดต่อคุยงานนะครับดูรายละเอียดแอปพูฟงานนะครับแล้วก็พูดคุยกับลูกค้าแล้วก็ final ครับตรวจเช็ครถลองรถครับผม คันนี้ฮะ ส่งงานครับ Profender Tune Series กับในล้อเดิมขอบ ยี่สิบ นะครับโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้ว เบรกคาเย็นหน้า หก pot หลัง สี่ pot อุปกรณ์ครบเซตนะครับ ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยความเร็วคงลองไม่ได้เยอะนะฮะวันนี้เพราะฝนตกครับ นะฮะก็ให้ดูประสิทธิภาพครับว่ารถที่ทำแล้วปรับแต่งมาแล้วใช้งานได้จริงนะครับ บอกเลยฮะ ของที่ใส่ล้วนแต่มีเหตุและผลครับ ช่วงล่าง Tune Series ก็ทำให้รถ LEGENDER ขับขี่ได้สนุกขึ้นเกาะถนนขึ้นมั่นใจขึ้น นะครับความเร็วสูงนี่คือยอดเยี่ยมเลยนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงปรับองศาใส่ไปเพื่อเพิ่มเสริมสมรรถนะให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับเบรก คาเยนก็ช่วยให้ระยะเบรกสั้นลงนะครับวันนี้เราก็จะลองอยู่ประมาณนี้ฮะ เร็วมากไม่ได้ครับลื่นนะฮะ โอเคลอง test เบรกไป เนี่ยฮะ พวงมาลัยนิ่งไม่มีสั่นไม่มีเป๋ไม่มีปัดนะครับเวลาเบรกเห็นไหมฮะ เนี่ยแหละครับผมสร้างความเชื่อมั่นนะฮะให้ลูกค้าที่มาทำรถที่ผมนะครับไม่ว่าจะรถอะไรก็ตามนะครับ ผมดูแลงานรถ ทุกคัน ให้ออกมาดี ท่านจะทำหลักพันหลักหมื่นหลักแสนมาตรฐานเดียวกันครับ นะฮะ เนี่ยแหละครับ วันนี้ LEGENDER สเต็ปพ่อบ้านนะครับให้ดูฮะยังมีคาร์ซีทอยู่หลังรถเลยมั้งเห็นไหมมีคาร์ซีทอยู่หลังรถเลย นะฮะ โอเคเดี๋ยว เราวนกลับร้านเช็คความเรียบร้อยอีกรอบนะครับก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับผม เอาครับ บ่ายสองกว่านะครับลอง LEGENDER คันที่สามฝนยังไม่หยุดตกเลยดูครับ วันนี้ฮะ มี LEGENDER คันที่สี่เข้ามาครับคันนี้มาอัปเกรดช่วงล่างครับผม นะฮะก็บรรยากาศคร่าวๆครับวันนี้คงน่าจะต้องพอแค่นี้ฮะเพราะว่า บ่ายสองกว่าแล้วผมต้องเคลียร์งานอีกหลายอย่างนะครับบรรยากาศคร่าวๆนะฮะอ่าที่ร้านเราทำเนี่ย บี เอ็ม คันนี้ก็เปลี่ยนล้อครับมาเปลี่ยนล้อนะฮะมาเปลี่ยนล้อแล้วก็เซ็ตโช้คใหม่นะครับ นะรถเล็กทำหมดนะฮะทุกอย่างทุกแนวนะครับ ทำทุกอย่างครับที่เป็นรถยนต์นะฮะ ยกเว้นทำเครื่องไม่ทำ อ่ะ LEGENDER ที่เราลองคันที่สามนะครับตอนนี้เราก็เหลือแค่ test อ่าเช็คครับ recheck ขั้นตอนสุดท้ายครับตอนนี้ฮะก็ขับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นะครับ เดี๋ยว recheck กันหน่อยครับผมแล้วก็จะส่งมอบให้กับพี่เจ้าของรถแล้วนะครับผม อ่าก็ บรรยากาศวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ เอฟ ซี Jsracingwheels ครับ จี ที อาร์ คันนี้เปลี่ยนล้อนะฮะเปลี่ยนล้อครับ โอ แซด ตัวนี้ฮะเป็นตัว Top Secret ครับคันนี้สุดจัดครับสำหรับเจ้า จี ที อาร์ คันนี้นะฮะ โอเคฮะสำหรับ การทำงานในหนึ่งวัน Jsracingwheels ครับ เรียกง่ายๆว่ามันหยดครับวันนี้ฮะ ตั้งแต่เช้านะฮะตั้งแต่เช้าตั้งแต่เก้าโมงยันบ่ายสองนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้หยุดทำงานก็เดินไปเดินมาลองรถคันนู้นลงคันนี้ขึ้นคันนี้นะฮะเพราะว่างานเข้ามาอย่างต่อเนื่องอีกอย่างถ้าฝนไม่ตกคาดว่าน่าจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำแต่วันนี้มันฝนมันตกมันก็เลยประมาณนึงนะครับก็โชคดีครับที่เราได้ทำคลิปแบบเรื่อยๆแบบนี้แบบเรียวๆเลยนะฮะใครที่อยากจะทำรถนะครับร้าน Jsracingwheels นะครับเราอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ Google Map นะครับ Search Google Map Jsracingwheels ครับเหมือนชื่อเพจเหมือนชื่อช่อง YouTube ได้เลยนะครับเบอร์โทรผมครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง แปด ศูนย์ หกบางทีโทรหาผมไม่ติดท่านพอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมโทรหาผมไม่ติดแล้วไม่หรือไม่รับหรือว่ารับแล้วคุยสั้นคุยน้อยเพราะผมอย่างเงี้ยแหละครับลองรถทั้งวันวันนี้ขนาดวันนี้ผมลองน่าจะลองประมาณ สี่ห้า คันแล้วนะครับ แต่ว่ามันต้องลองอีกเยอะครับอีกหลายคันนะครับให้ลูกค้าเข้าใจไว้ด้วยนะฮะดูให้จบคลิปครับท้ายคลิปผมจะมีเบอร์ทีมงานเบอร์เซลล์ขึ้นให้ทั้งหมดเลยนะครับในกรณีที่โทรหาผมเราไม่ได้รับสายโทรไม่ติดโทรเบอร์เซลล์ได้เลยครับเรามีเซลล์แผนกขายแผนกขายล้อยางล้อยางช่วงล่างระบบเบรกมีทุกแผนกเลยนะครับผมโอเคครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆการติดตามนะครับยังไง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Jsracingwheels ด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะฮะแนวทางต่างๆในการแต่งรถเพื่อคนรักรถนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ